สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีประเด็นความเคลื่อนไหวทางการทูตที่น่าสนใจมากๆเกิดขึ้นล่าสุดเลยนะคะ ซึ่งเราจะมาลองพิจารณารายละเอียดเรื่องนี้กันค่ะ เป็นเรื่องการพูดคุยทางโทรศัพท์นะคะ ระหว่างท่านนายกไทยกับท่านนายกมาเลเซียเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ ข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้เนี่ยอ้างอิงมาจากบทความข่าวชิ้นหนึ่งนะคะ ชื่อว่านายกไทยมาเลเซียหารือสถานการณ์ชายแดนค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือมาสำรวจข้อมูลในข่าวนี้กันให้รอบด้านมากขึ้นนะคะ เพื่อจะได้เข้าใจรายละเอียดแล้วก็ นัยยะที่อาจจะซ่อนอยู่เบื้องหลังการคุยกันครั้งนี้ค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่เหตุการณ์หลักก่อนเลยนะคะ คือเมื่อค่ำวันที่ 6 มิถุนายนที่ผ่านมานี่เองค่ะ ท่านอันวาอิบราฮิม นายกรัฐมนตรีมาเลเซียเนี่ยได้โทรศัพท์มาถึงท่านนายกแพทองธารชินวัตรของไทยเรา เพื่อสอบถามเกี่ยวกับ สถานการณ์ที่อาจจะดูเหมือนมีความตึงเครียดอยู่บ้างนะคะ บริเวณชายแดนไทยกัมพูชานะคะ
ครับ คือ สิ่งที่น่าสนใจที่ข่าวนี้เขาชี้ให้เห็นนะครับ มันไม่ใช่แค่การโทรมาถามไทยธรรมดาธรรมดา แต่ว่าท่านนายกอันวาร์เนี่ยท่านได้แสดงความพร้อมนะครับที่จะเข้ามา ช่วยประสานงานในการเจรจาระหว่างไทยกับกัมพูชาด้วย ซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าเป็นข้อเสนอที่ ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนะครับในความสัมพันธ์ระดับผู้นำแบบนี้ แล้วก็แน่นอนว่ามันก็ต้องถูกจับตามองเป็นพิเศษอยู่แล้วครับ
ค่ะ ข้อเสนอนี้น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ แล้วทางฝ่ายไทยเราล่ะคะ ตอบสนองต่อข้อเสนอของท่านนายกมาเลเซียยังไงบ้างคะ
ครับ ตามข้อมูลที่คุณแพทองธารเปิดเผยเองผ่านโซเชียลมีเดียนะครับแล้วก็ถูกอ้างถึงในข่าวนี้นะครับ ก็คือได้ขอบคุณท่านนายกมาเลเซียไปสำหรับความห่วงใย แล้วก็ข้อเสนอนั้น แต่ก็ได้ยืนยันเจตนารมณ์ของไทยเรา ที่ต้องการจะแก้ไขปัญหาอย่างสันติวิธีนะครับผ่านสิ่งที่เรียกว่ากลไกทวิภาคีที่เรามีอยู่แล้ว
อ๋อคำว่ากลไกทวิภาคีนี้ไม่ทราบพอจะขยายความให้ชัดเจนขึ้นอีกนิดได้ไหมคะว่าแบบในบริบทนี้มันหมายถึงอะไรกันแน่คะ
ได้ครับครับ คือกลไกทวิภาคีในที่นี้นะครับ โดยพื้นฐานเลยก็คือการเน้นย้ำว่าเราจะพูดคุยกันหาทางออกกันโดยตรง ระหว่างสองประเทศเลย คือไทยกับกัมพูชาเท่านั้นนะครับ โดยที่ จะไม่มีประเทศที่ 3 เข้ามาเกี่ยวข้องในฐานะคนกลาง หรือว่าผู้ประสานงานใด ๆ ครับ พร้อมกันนั้นเนี่ยฝ่ายไทยก็เน้นย้ำเรื่องการปกป้องอธิปไตยของชาติเราด้วย ตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศนะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าไทยเราก็ยังคงยืนยันแนวทางการเจรจาโดยตรงกันเองสองฝ่าย แต่ว่าในข่าวเหมือนจะมีการพูดถึงมุมมองอื่นๆ เกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่เลยครับ คือประเด็นที่ข่าวชิ้นนี้เขาให้ความสำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ สิ่งสะท้อนที่เกิดขึ้นในบ้านเราเอง คือในประเทศไทยนี้แหละครับ หลังจากที่มีการเปิดเผยเรื่องการพูดคุยครั้งนี้ออกมา ก็เริ่มมีคำถามจากบางส่วนในสังคมนะครับว่า เอ๊ะการที่ท่านนายกมาเลเซียเสนอตัวเข้ามาช่วยแบบนี้ แล้วก็การที่เรื่องนี้ถูกเปิดเผยออกมาสู่สาธารณะเนี่ย มันสะท้อนถึงอะไรกันแน่
ค่ะ น่าสนใจมากค่ะ แล้วคำถามหรือว่าข้อสังเกตเหล่านั้นเนี่ย มันมีลักษณะไปในทิศทางไหนบ้างคะ พอจะเล่าให้ฟังได้ไหมคะ
ครับ ข่าวเขาระบุว่ามันมีการวิจารณ์ไปในหลาย ๆ แง่มุมเหมือนกันนะครับ บางส่วนก็ตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่อง ภาวะผู้นำประมาณว่าสถานการณ์ของเราตอนนี้มันจำเป็นถึงขั้นที่ประเทศเพื่อนบ้านต้องเสนอตัวเข้ามาช่วยเลยเหรอ อะไรทำนองนั้นนะครับ หรือบางทีก็มองว่านี่เป็นการส่งสัญญาณทางอ้อมหรือเปล่าว่าจริง ๆ แล้ว ไทยอาจจะกำลังต้องการคนกลางในการเจรจาจริง ๆ ในขณะที่อีกมุมหนึ่งก็อาจจะมองต่างออกไปนะครับ ว่าการเปิดเผยเรื่องนี้เนี่ยอาจจะเป็นแค่ความพยายามในการ สร้างภาพลักษณ์ที่ดี ด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ หรืออาจจะเป็นแค่การบริหารจัดการข่าวสารทางการทูตเท่านั้นเองก็ได้ครับ
อือหือ ดูเหมือนว่าแค่การคุยโทรศัพท์ครั้งเดียวนี้นะคะ มันจุดประกายให้เกิดการตีความ มีมุมมองที่หลากหลายมากๆเลย ทั้งในแง่ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ แล้วก็บริบทการเมืองภายในบ้านเราเองด้วย
ถูกต้องเลยครับ ถ้าให้ผมลองสรุปประเด็นสำคัญสำคัญจากข้อมูลในข่าวนี้อีกทีนะครับ ก็คือ 1. มีการพูดคุยทางโทรศัพท์จริง ระหว่างผู้นำไทยกับมาเลเซีย ว่าด้วยเรื่องสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา 2. คือ ทางมาเลเซียมีการเสนอตัวที่จะเข้ามาช่วยประสานการเจรจา 3. คือ ทางไทยเรายืนยันแนวทางแก้ปัญหาแบบทวิภาคี คือคุยกันเองสองฝ่ายนะ และ 4 คือ มันเกิดคำถามแล้วก็เสียงวิพากษ์วิจารณ์ขึ้นในสังคมไทย ถึงนัยยะเบื้องหลังเรื่องนี้ ทั้งประเด็นเรื่องความจำเป็นที่อาจจะต้องพึ่งคนกลาง หรืออาจจะเป็นเรื่องของการสร้างภาพลักษณ์ทางการทูตเฉยๆ
ค่ะ เมื่อพิจารณาจากสิ่งที่ข่าวนี้เล่ามาทั้งหมดนะคะ ทั้งเรื่องการเสนอตัวของมาเลเซีย แล้วก็เสียงวิจารณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศเราเองเนี่ย มันก็ทำให้เราอดคิดต่อไม่ได้เหมือนกันนะคะว่า แล้วเส้นแบ่งจริงๆเนี่ย ระหว่างการที่เรายืนหยัดจะแก้ปัญหาแบบสองฝ่าย กับการเปิดรับบทบาทของเพื่อนบ้านในภูมิภาค มันควรจะอยู่ตรงไหนกันแน่ หรือว่าจริง ๆ แล้วเรื่องนี้มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับสมการที่ซับซ้อนระหว่างการดำเนินนโยบายต่างประเทศ กับการบริหารกระแสความคิดเห็นภายในประเทศตัวเองหรือเปล่า ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจแล้วก็คงต้องติดตามดูกันต่อไปนะคะ